อากาศดีๆ ครับ พามาเบิ่งข้าว โอ้ <laughs> เสียงกบครับ <laughs> กบโดดน้ำ พามาเบิ่งข้าว ข้าวทางบ้านผมเอิ้นว่ากำลังสิยิงแข้วเนาะครับเนาะ ข้าวกำลังสิยิงแข้ว สิให้เบิ่งครับ กำลังสิยิงแข้วครับ โอ้ ลำบักใหญ่เลยครับ ลำบักใหญ่เลย ข้าวกำลังสิยิงแข้วแล้ว จักหน่อยก็สิถอกเด้ครับบาดนี้ จักหน่อยเพิ่นก็สิถอกแล้ว แม่นคลองอิหยังเที่ยวครับนี่ โอ้ หนู คลองหนูเที่ยวบ่ โอ้ หนูหรือแม่นหยัง ฮอยใหญ่เลยครับ มาเบิ่ง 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 ป๊าด ฮอยหนู หางหนู หนูครับ หนู หนู หางบักใหญ่เลยพุ่น โอ้ หนูเที่ยวเข้าป่าข้าว บ่อนกัดมุ่นอีกแล้วบ่น้อเนาะ ครับ โอ้ มีปลาขอนอยู่ครับ หน่อยๆ อยู่นี่ ปลาทรงมีปลาขอนหน่อยๆ อยู่ กะบ่น่าสิต้องใส่น้ำอิหยังหรอกครับ ก็น่าสิถอกได้ เพราะว่าดินมันซุ่มๆ อยู่ บ่น่าสิแห้งเร็ว ตอนนี้ข้าวเพียงหัวผมพอดีครับ ระดับหัวผมพอดีเลย ถ้าถอกแล้วยืนเกี่ยว โอ้ ถ้าบ่ล้มนะครับ ถ้าบ่ล้มนี่เกี่ยวพอดีเลย <laughs> ถ้าบ่ล้มนี่ยืนเกี่ยวพอดีเลยครับ บ่ปวดแอวเลย แต่ว่าผมว่าบ่น่าสิรอดครับ <laughs> ทางล้ม <laughs> บ่น่าสิรอดครับ นี่กำลังยิงแข้วแล้วครับ ยิงแข้วแล้ว ยิงแข้วแล้วจักหน่อยก็สิสอดแล้วครับ ยิงแข้วแล้ว นี่เห็นชัดๆ แล้วครับ นี่ครับ เห็นชัดๆ แล้ว สอดก็สิอยู่ระดับนี้ เอา ลุ้นครับ ถ้าบ่ล้มนี่ มีเฮเลยครับ ถ้าบ่ล้มนะ ถ้าไม่ล้มนะ <laughs> ถ้าไม่ล้มนะ เอ้า แพะก็พากันมาหากินที่นี่ ไป ไป กระถินตัดมาให้แล้ว ไป ตัดกระถินมาให้แล้ว เพิ่นมักกินยอดครับ มักกินยอดไม้นะครับ นี่ยอดต้นโน่ต้นหยังนี่เพิ่นมักกิน โอ้ย หนู หนู บ่ไหวเลย พุ้น <coughs> กัดไปเรื่อย กัดไป โอ้ย หนู ทำลายอีหลีจ้ะ เป็นกอ เป็นกอไปเลย ป๊าด หนูกัด เป็นตาซังแท้ล่ะ แนวอื่นมีก็บ่ไปหากัด มากัดกอข้าวคน โอ้ แต่ส่ำนี้บ่น่าล้มครับนี่ ส่ำนี้บ่น่าล้ม เพราะว่าบ่ได้สูงแฮง แต่ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะที่มันสูงแฮงนั่น <laughs> ลุ้นกันครับ ลุ้นว่าหลังจากเพิ่นเป็นฮวงแล้วนี่ เพิ่นสิหนักฮวง โอ้ เสียดายครับแต่นะ นี่กัดซื่อๆ เด้อเดี๋ยวนี้ โอ้ย หนูนี่เนาะ ตาซังครับ ครับ กอละ 10 กว่าฮวงนี่แหละครับ ดำห่างๆ ไว้ กอละ 10 กว่าฮวง 10 กว่าฮวง กำลังพอดี มือกำ กับ กอละกำ กอละกำนะครับ กอละ 1 กำ กอละ 1 กำไปเลย จวด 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 โอ้ มื้อแลงเป็นตามาใส่เบ็ดกบเด้ล่ะ กบคือสิเที่ยวแล้วล่ะนี่ กบขึ้นมาเที่ยวแล้วล่ะนี่ เพราะว่าน้ำขอดแล้ว <coughs> กบสิเข้ามาหากินในป่าข้าวแล้ว เดี๋ยวมื้อแลงจัดเบ็ดกบให้ จัดเบ็ดกบให้อ้อมไฮ่นี่เลย อู้ เลี้ยงปลาสวบบ่ ติดกันจะเป็นคลองน้ำครับ คลองน้ำ แต่ว่ายามมื้อเว็นนี่ มันกบสิอยู่นำฝั่งจังซี่แหละ แต่ยามมื้อคืนนี่เข้ามานี่แท้ๆ นะครับ ผมสิยืนลงให้เบิ่งนะครับ <laughs> เบิ่งครับ เบิ่งระดับข้าวกับระดับหัวผม คันขึ้นปุ๊บ แม่นบ่ครับ คันขึ้นปุ๊บ เฮาก็สิจับนี่ แม่นบ่ จับนี่เกี่ยวปั๊บ เออ พอดีเลยเนาะ บ่ได้ก้มเลยนี่ คันบ่ล้ม <laughs> ลุ้นเอาครับ ลุ้นเอาว่าคันบ่ล้ม <laughs> โอ้ ก็บ่แน่ครับ บ่แน่ แล้วสิปล่อยให้น้ำมันเหือดๆ ไป กะสุดท้ายกะข้าวขึ้นมาเสมอกันดีอยู่ครับ ข้าวขึ้นมาเสมอกันดีอยู่ สุดท้ายแล้ว ลุ้นอย่างเดียวคือว่า อย่าล้ม <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวจั่งสิมีคลิปต่อไปให้เบิ่งเนาะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณ สวัสดีครับผม